กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อกับผมคือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยนะครับ มาในช่องแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ มื้อนี้กะนี่ครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านะครับ พี่น้อง ย่ำนานะครับ 3-4 มื้อแล้วครับ ยังบ่แล้วนะครับ เพราะว่ารถไถนะครับ รถไถใหญ่นะครับ เพิ่นมาไถให้ เพิ่นเฮ็ดเส้นนะครับ เฮ็ดไฮ่นานะครับ เป็นร่องตรงกลางนะครับ ร่องลึกนะครับ เพียงหัวเข่านะครับ ตรงข้างโน้นนะครับ นี่ครับ คันจ้างรถไถที่บ่มีประสบการณ์ก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ แล้วก็ต้องมาเฮ็ดเองนะครับ มาปรับ มาแก้เองนะครับ โดยใช้รถนี่ครับ รถไถนาเดินตามนี่ครับ มายำนะครับ เพื่อสิเอานี่ เห็นบ่ครับ ทั้งข้างนี่เห็นบ่ครับ พี่น้อง ทั้งข้างโน้นนะครับ ทั้งกลางเป็นร่องลึกนะครับ ว่าสิแม่นเอาเรือมาแข่งกันได้นะครับ นี่ครับ คันจ้างรถไถนาไร้ประสบการณ์เฮากะสิ นี่ครับ ถึงเอาไร่ละพันมื้อนี้นะครับ นี่ละไร่ละ 1,000 เฮ็ดได้ส่ำนี้นะครับ นี่ครับ ก็เลยต้องได้มาแก้ไขและปรับปรุงเองนะครับ นี่ครับ กับบรรยากาศตอนนี้กะวันที่ 7 นะครับ วันที่ 7 กะบรรยากาศนี่ครับ ดวงตะเว็นกะสิลับฟ้าแล้วครับ แต่ว่าผมก็ยังเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาคือเก่านะครับ อยู่กับพ่อลุงคือเก่านะครับ สองคนนะครับ เปลี่ยนตากันขึ้นกันลงอยู่นี่นะครับ รถไถครับ รถไถนาเดินตามนะครับ ฝั่งนั่นกะย่ำบ่ทันได้แล้วนะครับ ต้องมาย่ำฝั่งนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวน้ำมันสิเบิดก่อนนะครับ นี่ครับ ปรับยากนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่สิจ้างรถไถมาไถ มาปั่นนะครับ ปั่นนานะครับ จ้างดีๆนะครับ ให้จ้างพุ้นครับ คนที่มีประสบการณ์หลายๆครับ จ้างคือผมนี่ โอ้ย เห็นบ่ครับ มันสิยากครับ เห็นบ่นี่พี่น้อง ตรงกลางนี่ คุณ ตรงกลางว่ามันเลิกเพียงหัวเข่านะครับ ทั้งขอกโน้นนะครับ เห็นบ่ ทั้งขอกโน้นนะครับ ตรงกลางคุณน้ำอาอ้ำนะครับ ทั้งเบิดอยู่นี่ก็มี 8 ไร่นะครับ ที่ใส่ข้าวหอมนาคานะครับ นี่ครับ ลงมือเฮ็ดทุกอย่างนะครับ เฮ็ดเองทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่คัดสรรข้าวปลูกนะครับ แล้วก็สูตรแช่เมล็ดนะครับ ให้เมล็ดงอกดี ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ หนองคายก็อุณหภูมิ 12-13 องศาเซลเซียสนะครับ เย็นๆนะครับ อากาศยามมื้อเช้าเย็นนะครับ กับตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับ ก็ต้อง ข้าวปลูกเขาก็ต้องใช้น้ำยานะครับ แช่นะครับ เดี๋ยวอีกจักมื้ออื่นมื้อฮือนะครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งนะครับ ระหว่างอันที่แช่น้ำยากับบ่แช่น้ำยานะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ หอมนาคาเหมือนกันนะครับ แต่ทำคนละสูตรนะครับ นี่ครับ บรรยากาศก็ยำไฮ่ยำนาคือเก่านะครับ กับพ่อลุงสองคนนะครับ บรรยากาศเบิ่งเอาโลดพี่น้อง บรรยากาศดีนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ห่างไกลจากโควิด-19 นะครับ ตัวใหม่มาก็ โอ้ my god โอไมครอนนะครับ โอไมครอนนะครับ กับพ่อแม่พี่น้องก็ระวังเนื้อระวังตัวกันดีๆ นะครับ รักษาตัวเองให้มันดีนะครับ นี่ครับ มาอยู่ไฮ่อยู่นาคือผมนี่ รับรองห่างใจไกลจากโควิดนะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับ ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรด้วยนะครับพี่น้อง สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ หรือว่าพี่น้องท่านใดเปิดมาเบิ่งนะครับ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ที่ให้กำลังใจกันนะครับ มื้อนี้ก็คือเก่านะครับ นี่ครับ วันนี้ก็สิจอดนนจังหน่อยก็สิพากันเมือแล้ว ยำไฮ่นี่ก็สิพากันเมือแล้วครับ จังใดมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ